เกมทายเสียงสัตว์ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเล่นกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของยุงนั่นเองค่ะ ข้อ 2 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ เฉลยค่ะ เสียงของไก่ตัวผู้นั่นเอง ข้อ 3 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของเสือนั่นเองค่ะ ข้อ 4 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของวัวนั่นเองค่ะ ข้อ 5 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ เฉลยค่ะ เสียงของลิงนั่นเองค่ะ ข้อ 6 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ เฉลยค่ะ เสียงของแพะนั่นเองค่ะ ข้อ 7 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของกบนั่นเองค่ะ ข้อ 8 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เสียงของอีกานั่นเองค่ะ ข้อ 9 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของสิงโตนั่นเองค่ะ ข้อ 10 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของแมวนั่นเองค่ะ ข้อ 11 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของม้านั่นเองค่ะ ข้อ 12 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของหมูนั่นเองค่ะ ข้อ 13 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของหมาป่านั่นเอง ข้อ 14 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เสียงของเป็ดนั่นเองค่ะ ข้อ 15 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของช้างนั่นเอง ข้อ 16 จงทายเสียงของสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของสุนัขนั่นเอง ข้อ 17 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของผึ้งนั่นเอง ข้อ 18 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของนกแก้วมาคอนั่นเองค่ะ ข้อ 19 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของหมูป่านั่นเองค่ะ ข้อ 20 จงทายเสียงสัตว์ต่อไปนี้ค่ะ เฉลยค่ะ เสียงของจระเข้นั่นเองค่ะ